สิ่งที่มันทำให้มันก้าวข้ามมาได้คือเรากลับไปกลับไปใช้กับทีมเราก่อน ซึ่งซึ่งอาจจะเป็นทีมที่ไว้วางใจเราเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้มีคำถาม ไม่ได้มีข้อสงสัย อาจจะเป็น โชคดีว่ามีกำไรอยู่พอสมควรเรื่องของ ความสัมพันธ์ที่แข็งแรงแล้วก็ ความให้เกียรติความนับถือเราในฐานะในฐานะผู้นำก็ก็ใช้เวลาในการทำ high performance team ของตัวเองเนี่ย effective ทั้งในเรื่องของ quality ทั้งในเรื่องของผลงาน performance เนาะในเรื่องของการเข้าไป support ทีมต่างๆเนี่ยก็ใช้เวลาอยู่ประมาณปีครึ่ง เริ่มตั้งแต่การเข้าไปเปลี่ยนแปลง นี่แหละ mindset ของทีมเนาะการติดตั้ง soft skill ให้ทีม การสร้างทีมเวิร์กเปลี่ยนเปลี่ยนวิธีการประชุมการพูดคุย ติดตั้ง กิจกรรมบางอย่างในการขับเคลื่อน ก็ก็ได้รับผลตอบรับดีนะครับ ตอนนั้นก็ ก็มีผู้บริหารหลายท่านสงสัยว่าเออโอเคทำอะไรไปทำอะไรข้างในมันถึงมีการเปลี่ยนแปลงจาก หน้ามือเป็นหลังมือขนาดนี้ ก็ค่อยๆถ่ายทอดและเล่าเรื่องราว แล้วก็จัดกระบวนการนะครับ ในการพัฒนา leader เนี่ยโดยเริ่มจากตัว C level ก่อนหุ้นส่วนเนี่ย ก็ใช้เวลาเด็กประมาณหนึ่งปีอ่าจนจนเขาเข้าใจวิธีนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วมันผมว่าค่อนข้าง Impact และสนุกแล้วมันส่งผลมาถึงตอนช่วงที่ องค์กรเจอโควิดสองสาม wave นะเออมีมี wave หนึ่งก็โดนโดนสั่งปิดองค์กรไปเพราะเป็นคลัสเตอร์นะครับ เออก็รู้สึกว่าโอเคถ้าถ้าไม่มีบทเรียนตอนนั้นเนี่ย ทีมผู้บริหารคงไม่ได้แข็งแรงขนาดนี้ คงไม่สามารถรับมือสถานการณ์ที่เราไม่เคยเจอได้ ตอนนั้นรู้สึกว่ามันสนุกมากเลยถึงจะถึงจะมืดมนแต่ว่าการพูดคุยของเราทั้งเช้าทั้งเย็นการประชุมในระหว่างทางการปรับเปลี่ยน การยืดหยุ่นบางอย่างเนี่ยมันทำให้ผ่านความยากตรงนั้นมาได้เนาะ ถ้าย้อนกลับไปพื้นฐานเนี่ยเป็นเรื่องของการเนี่ยการพัฒนาติดตั้ง soft skill เข้าไปหลอมรวมให้ตัวผู้นำนะครับ พัฒนา leader อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมทำเป็นหลักเรื่องที่หนึ่งคือเรื่อง การสร้างผู้นำผู้นำวิถีฟานะเป็น facilitative leader นะครับ อันที่สองที่ทำเนี่ย ก็น่าจะเป็นเรื่องของการสร้างบรรยากาศในองค์กร เดิมเดิมองค์กรเนี่ยอาจจะเน้นเรื่องของ performance ผลกำไรค่อนข้างเยอะ อย่างที่บอกเท้าความไปก็จะมีปัญหาอีกฝั่งหนึ่งกระทบเกิดขึ้นคือเรื่องของ burnout เรื่องของ ความสุขที่มันลดนะครับ หลังจากเราไปรีด performance ตัวพนักงานเยอะทำไงที่จะไม่ทิ้งทั้งสองฝั่งขึ้นมาก็เข้าไป สร้างกระบวนการสร้างบรรยากาศติดตั้งวัฒนธรรมบางอย่าง แล้วให้คนเนี่ยโอเค buy in กับวิถีนี้ แล้วก็ มีพื้นที่ในการ retreat บางอย่างฟื้นฟูตัวเองขึ้นมานะครับ แล้วก็เวลาสื่อสารอะไรเนี่ยก็สื่อสารโดยการใช้กระบวนการฟาเข้ามาช่วยให้คน buy in ก่อน นะอะไรไปกับตัว personal goal ของเขา แล้วก็เขารู้ว่าทำไปแล้วจะได้อะไรปลายทาง ผลลัพธ์ที่win-win ทั้งสองฝ่ายคืออะไร แล้วแล้วเขาจะ ให้ความร่วมไม้ร่วมมือให้เกิดขึ้นได้ยังไง รวมถึง เอาการฟาเนี่ยเข้าไปใช้ใน พื้นที่ต่างๆ โดยเริ่มจากพื้นที่สำคัญก่อนคือพื้นที่ห้องประชุมนะครับ ห้องประชุมก็จะมีหลายเลเวล ห้องประชุม C level Manager Supervisor นะครับ ก็เข้าไป ติดตั้งทักษะบางอย่างในการที่จะทำให้คนคุยกันง่ายขึ้น ทำให้คนฟังกัน ทำให้คนกล้าที่จะแสดงความคิดเห็น ทำให้คนที่กล้าออกไอเดียนะครับ แล้วไปด้วยกัน นี่ก็เป็นเรื่องที่ที่เข้าไปติดตั้งในการสร้างบรรยากาศ การมีส่วนร่วมแล้วก็พื้นที่ปลอดภัย แล้วก็สร้าง Creative Conversation ให้เกิดขึ้นในองค์กร ส่วนอีกอันนึงที่ทำก็จะเป็นเรื่องของการพัฒนาคน นี้หลักๆก็ จะเป็นการดึงกลุ่ม Talent เนี่ยเข้ามา เข้าแคมป์นะ เอ่อเข้าแคมป์ทำเรื่องของ Inner Transformation ก่อน สร้างการ เติบโตภายในปรับ mindset ใหม่ แล้วก็ติดตั้งทักษะเข้าไปเนาะแล้วก็ให้เขาไปเป็น New Leader เข้าไปดูแลทีม โดยใช้ทักษะที่ติดตั้งไปให้เนี่ยอ่าอันนี้ก็เป็นการสร้างคนให้มันเติบโตทันกับองค์กรที่กำลังไปข้างหน้า ก็เรื่องเรื่องที่กำลังทำอยู่ตอนนี้ที่ค่อนข้างสนุกและท้าทายอยู่ก็จะเป็นทำยังไงให้องค์กรเนี่ยรับมือกับความเปลี่ยนแปลง ก็องค์กรเนี่ย คนเนี่ยสามารถยืดหยุ่นออกจาก comfort zone มาสู่พื้นที่ที่เขาไม่มั่นใจไม่รู้ได้ โดยที่ อาจจะไม่ได้มีแรงต้านมาก หรือไม่ได้มีความรู้สึกกลัวมากนะครับ อันนี้ก็ทำให้ คนเราเนี่ยน่าจะ รับมือกับ โลกของ VUCA World ได้